พรแสนโสมนะครับ น้องกุ๊กกิ๊บครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกุ๊กกิ๊บจิตราพรแสนโสม มาจากโปรแกรมภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นี่ดิ กุ๊กกิ๊บมีบทบาทสมมุติมานำเสนอนะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ
วันนี้อากาศดีจัง เมื่อไหร่จามเทวีจะมานะ ฉันรอนานแล้ว
นี่ ฉันอยู่นี่ไง อยู่บนหลังพี่น่ะ อีกอย่าง ฉันชื่อจามเทวันปักซุงมี ไม่ใช่จามเทวีอะไรนั่นน่ะ
เธอไม่ได้ชื่อจามเทวีหรอกเหรอ
แล้วฉันชื่ออะไรล่ะ
จามเทวรปาร์คเทวีน่ะ
ไม่ใช่ ฉันชื่อจามเทวันปักซุงมี เอ๊ะ พี่เอามามุมกลับสิ
ฉันไม่มองอะไรทั้งนั้นแหละ ตอนนี้ฉันหนักมากเลย ลงได้ไหม
ก็ได้ หนาวจัง
เธอเป็นอะไรน่ะ
ฉันสบายดี
เธอร้อนไหม
ฉันหนาว ฉันบอกว่าฉันหนาวไง เชื่อสิ พี่ไม่เคยเชื่อฉันเลยนะ
วันนี้เธอมามีเรื่องอะไรเหรอ
เออ คือฉันอยากจะให้น่ะ ช็อกโกแลตวาเลนไทน์ฉันทำเองนะ
ทำไมเธอทำมาใหญ่ขนาดนี้น่ะ ฉันคงกินมันไม่หมดหรอก ทำไมแข็งจังเลยน่ะ
โง่จริง ต้องเปิดฝากล่องสิ แบบนี้ไง อ๊ะ
แข็งไหม
แข็งจัง ฉันทำอะไรลงไปน่ะ ความจริงก็คือ ฉันน่ะทำมาหกสิบเก้าเม็ด ฉันเขียนอะไรบางอย่างไปบนหลังกล่องน่ะ
ไหนฉันขอดูสิ ไม่เห็นมีเลยนะ
นี่ไง นี่พี่ทำอะไรลงไปน่ะ จริงๆโกโก้ที่ฉันปลูกเองนะ ฉันปลูกเองนะ
ใจเย็นๆก่อน เย็นๆก่อนเธอเป็นอะไรของเธอน่ะ
ฉันผิดหวังน่ะ
เย็นๆก่อนนะ ใจเย็นก่อน
พี่ฟังฉันนะ
เธอพูดมาเธอจะพูดอะไร
อย่าเรียกร้องสิโอ้พระเจ้าพี่ฟังฉันก่อนสิ
พูดสิเธอจะพูดอะไรเนี่ย
จันตามฉันมา
คุณบุญเรื่องมีอะไรหรอครับ
ไหนไหนคุณเป็นเรื่องพี่มองหน้าฉันสิมองหน้าฉัน
ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อน
พี่ชายฟังฉันนะ
ฉันไม่ฟังเธอตรงไหนเนี่ยฉันยืนฟังอยู่นี่ไง
จริงสินะ พี่ชายฉันมีอย่างจะบอกนะ
เธอพูดมาเธอจะพูดอะไร
จัน ภาพวาดของเธอสวยดีนะ
คุณบุญเรื่องชอบเหรอครับ
พี่มองหน้าฉันสิไหนคุณเป็นเรื่องมองหน้าฉัน
พูดมาเธอจะพูดอะไร
จัน
คุณบุญเรื่องเป็นอะไรหรอครับ
จัน
พูดมาเธอจะพูดอะไร
ฉันเป็นลูคีเมีย
แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันฮะว่าเธออยากไปอินโดนีเซียน่ะ
ฉันไม่ได้อยากไปอินโดนีเซียฉันเป็นลูคีเมีย
เธอบอกฉันก็ได้ว่าเธออยากไปมาเลเซียน่ะ
โอ๊ย ฉันไม่ได้อยากไปมาเลเซียฉันบอกว่าฉันเป็นลูคีเมีย
ถ้าอยากไปลานเกียร์หรอ
ฉันไม่ได้อยากไปลานเกียฉันบอกว่าฉันเป็นลูคีเมีย
นี่เธอเป็นรัสเซียตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันไม่ได้เป็นรัสเซียนะ
ใจเย็นๆก่อนนะนี่เธอเป็นลูคีเมียตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันอยากดูนาเนีย
โอ้ ไปคอเรียยังจะดีกว่า
ขอบคุณค่ะ